ผมพี่น้ำจะอำนวยความสะดวกด้านที่พักและขนย้ายกระเป๋าสัมภาระของทุกคนนะคะ แล้วถ้ามีอะไรสงสัยอย่างไร สามารถสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนของ อาจังหวัดประจวบก็จะมีความยาวอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง กิโลเมตรนะคะ แล้วก็มีชายหาดยาวประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะคะ
วังคู่บ้าน ขนมหวานเมืองพระ เลิศล้ำศิลปะ แดนธรรมะ ทะเลงาม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ
เพชรบุรีเป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรม และอุทยานธรรมชาติที่น่าสนใจนะคะ สถานที่ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะคะ หนึ่ง อุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีหรือว่าเขาวังนั่นเองค่ะ เป็นพระราชวังเก่าแก่นะคะ บนยอดเขาที่รัชกาลที่สี่โปรดสร้างไว้นะคะ
อำเภออัมพวาของจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ มีจุดเด่นของวัดจุฬามณีเนี่ยก็คือ โบสถ์หินอ่อนโบสถ์ จตุรมุขหินอ่อนนะคะ ซึ่งสร้างด้วยหินอ่อนที่นำเข้ามาจากอิตาลีนะคะ สร้างด้วยความวิจิตรบรรจง
จังหวัดสมุทรสาครนะคะ เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ทางภาคกลางของประเทศไทยค่ะ แล้วก็เป็นแหล่งทำนาเกลือที่สำคัญของไทยนะคะ เนื่องจากมีภูมิประเทศที่ว่าติดต่อกับ ทะเลค่ะ แล้วก็การทำนาเกลือนะคะ เป็นอาชีพดั้งเดิมของชาวสมุทรสาครค่ะ
เป็นเมืองหลวงของไทยนะคะ ก็คือวัด พระแก้ว วัดพระแก้วนะคะ ก็คือ ชื่อเต็มก็คือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม
จังหวัดสระบุรีนะคะ เป็น จังหวัดในภาคกลางของประเทศไทยนะคะ ที่มีทั้งการท่องเที่ยวแหล่งธรรมชาติ วัฒนธรรม แล้วก็ประวัติศาสตร์ค่ะ
อำเภอ พระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดนครนายกนะคะ จังหวัดนครนายกเป็นจังหวัดเล็กๆ ที่โดดเด่นไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ
เมืองนครราชสีมาค่ะ เป็นศูนย์เป็นศูนย์กลางพัฒนาของภูมิภาคนี้ค่ะ ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมนะคะ ของจังหวัดนครราชสีมามีประวัติศาสตร์มายาวนาน
นะคะจะเป็นขนมจีนน้ำยาโคราช ขนมจีนน้ำ ขนมจีนจะมีน้ำยาหลากหลายชนิด รวมถึงน้ำยาที่มีรสชาติเข้มข้นแบบโคราช เป็นของฝากที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยว
ประวัติศาสตร์พิมายนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา เป็นแหล่งโบราณคดีที่มีความสำคัญทั้งในแง่ของประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของประเทศไทย
เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวสามสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็คือเขาค้อวัดผาซ่อนแก้ว และก็ม่อนแกะนะคะ โดยเขาค้อนะคะ มีการขนานนามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของไทย และ เพราะว่ามีอากาศที่หนาวเย็นและมีทะเลหมอกที่ตกตลอดทั้งปีค่ะ ส่วน